ถ้ายืนแต่ ยืนได้ยืนได้ พุทโธภะคะวา ผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ข้าเจ้านมัสการพระธรรม ปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์
วิสุงวิสุงรักขณทายะ
ติสรเนนะสห
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปานา
ได้รับพรแล้วก็มาสูดอากาศข้างนอกค่ะร่มรื่นเย็นสบายจะเย็นสบาย ขอบคุณบรรพบุรุษนะคะทำที่ทางไว้ให้ลูกหลานได้เดิน สะดวกสบายเหลือเกินจ้า มีตลาดนัดด้วยวันนี้ มีของมาขายเยอะแยะเลยค่ะ <coughs> มาค่ะมาไปดูกันว่ามันจะมีของเยอะขนาดไหน มีเพลงนะคะ มีเพลงด้วย มีเพลงด้วย สนุกจ้าสนุกนี่ มีคนทักทายด้วยหนุ่มๆด้วยนะเนี่ยพ่อค้าค่ะพ่อค้า พ่อค้าเห็นยายถ่ายคลิปก็เลยยิ้มให้จ้ายิ้มให้ มีเพลงเพราะๆด้วยค่ะ มีเพลงเพราะๆนิดนึง จัดให้ค่ะจัดให้ คนส่วนมากเดินกลับบ้านไปหมดแล้วหรือเดินเข้าร้าน เดินเข้าร้านตลาดนัดจ้า แล้วก็มาเดินรอบๆจ้า เต้นตามจังหวะจ้า เต้นตามจังหวะเพลงนะ มันมีเพลง มีเพลงจริงๆ เพลงเพราะด้วย เพลงโบราณ แต่มีลิขสิทธิ์นะ ก็เลยเปิดไม่ได้จ้า เพลงสนุกมาก เพลงโบราณหลายพันปีเลยแหละ ประมาณนั้นเลยเหรอ